วงจรของสินค้าเราทุกคนคะ มันมีขึ้นแล้วก็มีลงเสมอนะคะ เขาเรียกว่า product life cycle นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สินค้าไม่ตัวหนึ่งค่ะ ไม่สามารถจะขายดีได้ตลอดชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเราคือต้องพัฒนา product ของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ สินค้าเวลานะคะ เรา introduce สู่ตลาด มันจะเป็นช่วงถ้าเป็นสินค้าใหม่ คือ introduction introduce นะแนะนำสู่ตลาด อยู่ในช่วงเติบโต เมื่อกี้ที่เราเจอแบตเตอรี่น่าจะอยู่ในช่วงของระหว่าง introduce กับช่วงของเติบโต เติบโตสูงเหลือเกิน ในช่วงนี้ยังกอบโกยยอดได้เยอะ แต่เมื่อไหร่ที่ผู้เล่นเข้ามาเยอะๆ แน่นอนว่าตลาดเริ่มถึงช่วงอิ่มตัว ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี เมื่อกี้เนาะ เอ็น เอ็ม ซี โอเค ช่วงนี้มี demand เยอะ เพราะในเรื่องของโซลาร์เซลล์มา พลังงานสะอาดมา โอ้โห เติบโตอยู่ตอนเนี้ย ถ้าใครหามาขายได้ในช่วงนี้เนี่ย โอ้ย เทรนด์สินค้ามันมาน่ะ แต่เมื่อตลาดมันเริ่มคนมีคนขายมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เกิดอาการอิ่มตัวได้เหมือนกัน พออิ่มตัวเสร็จปุ๊บ ผู้เล่นเยอะๆ เกิดอะไรขึ้นคะ แทนที่จะอยู่ในช่วงเติบโตกันว่าแข่งกันทำโปรโมชั่น เพราะต่างคนต่างมีสต็อกผู้เล่นเยอะใช่ไหม แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็เลยคะ ถดถอย มาชัวร์แล้วก็ decline หน้าที่ของเราในฐานะผู้ขาย เราจะปล่อยให้สินค้าเราล้มหายตายจากอย่างเดียวไม่ได้ เราจะทำยังไงดีนะคะ วันนี้มีมาแนะนำ มีมาแนะนำให้พวกเราดูนะคะ เราจะทำยังไงดี ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นข้อมูลนะคะ ของร้านค้าของเพื่อนใหม่ ซึ่งเขาเก่งมากๆ ใหม่ชอบยกตัวอย่างนี้เพราะว่ามันเห็นชัดมันใกล้ตัวนะคะ ร้านค้านี้นะคะ เขาขายไม้ม็อบ เขาขายมาสิบปีแล้ว สิบปีแล้วค่ะ ขายเอ่อไม้ถูพื้น สปินม็อบ ช่วงแรกโหมันฮิตมากเมื่อสิบปีที่แล้ว สิบปีที่แล้วทุกคน มันเป็นนวัตกรรมสปินม็อบค่ะ คือเฮิมจากแต่ก่อนต้องแบบถูบ้านแล้วต้องมาบิดผ้าฮะ คือใช้ใช้ตอนนี้คือมันใช้เท้าได้ใช่ไหมเนี่ย มันก็บิดเหยียบบิดเอง สิบปีที่แล้วมันเป็นนวัตกรรมค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ และสีแรกที่เขาเข้ามาขายก็คือสีชมพู สีชมพูสีม่วงประมาณเนี้ยจำไม่ได้นะคะ ขายดีแน่นอนช่วง introduction growth โอ้โห enjoy มาก แต่มันไม่มีใครแบบเขาเรียกว่ายิ่งขายดีแล้วตอนนี้ใน Lazada Shopee เนี่ย มันเป็นอะไรที่ใครๆก็หาข้อมูลได้ สถิติการขายใครๆก็เห็นอยู่ คู่แข่งก็เอามาขายแข่งขันกันเต็มไปหมดเลย แน่นอนค่ะ มันก็เริ่มเกิดอาการอิ่มตัว แล้วก็เริ่มโดนตัดราคา ของจีนกับของมาขายเอง อันนี้ผลิตในจีนด้วยนะคะ แต่เป็นร้านค้าไทย ทำยังไง มันเริ่มตกแล้ว เขาจะปล่อยให้มันตายได้ยังไง ในเมื่อมันเป็นสินค้าหลัก แรกเริ่มเนี่ยอาจจะเริ่มจากสีชมพูแบบนี้นะคะ นะ เขาก็เริ่มพัฒนาตัว Product ต่อ ไม่ยอมให้สปินม็อบมันตาย เขาก็เลยมาออกสีสันใหม่ๆที่มันแตกต่างจากท้องตลาด สีชมพูใครๆก็หาได้ สีม่วง สีส้ม นะคะ ตอนนี้เขาออกมาเป็นอะไรคะ สีพาสเทล เขียวอ่อน ฟ้าอ่อน ชมพูอ่อน เห็นไหมคะ เขาขายราคาแพงขึ้นด้วย นี่คือการพัฒนาตัว Product ต่อเนื่อง เห็นไหม สีแรกขาย สองร้อยสามสิบห้า บาท สีชมพูนะ เขาเริ่มออกสีใหม่ออกมา เป็นสีพาสเทล สำหรับคนที่มีรสนิยมแบบ high class ขึ้นมาแล้วนะคะ เขาทำอะไรได้อีก อ๋อ มันเริ่มเกิดอาการแข่งขันใช่ไหม อ่า งั้นเดี๋ยวทำโปรโมชั่นให้ละกัน ซื้อเป็นคู่ไหมล่ะ ราคาถูก เหลือแค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เอง ตกชิ้นละ สองร้อยยี่สิบสี่ บาท นะ นะคะ สองร้อยยี่สิบสี่ บาท เขาทำโปรโมชั่น เขาเขียนว่า หนึ่งแถมหนึ่ง จริงๆก็ไม่ใช่ หนึ่งแถมหนึ่ง หรอก เพราะชิ้นหนึ่งมัน สองร้อยสามสิบห้า อะไรอย่างงี้นะ สองชิ้นเหลือ สองร้อยยี่สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ซึ่งเขาเอาโปรโมชั่นมาจับ เห็นไหม เขาไม่ยอมให้ Product เขาตาย ถ้าเกิดเขาทำเหมือนเดิม ขายแต่สีชมพู สิบ ปี ป่านนี้เขาไม่ไหวแล้ว คู่แข่งมันเยอะ กับเขาออกสีใหม่ อ่ะ เขาลองจัดโปร ทำให้มันดูน่าสนใจ นะ หนึ่งแถมหนึ่ง จับคู่สีได้ จริงๆก็ไม่ใช่ หนึ่งแถมหนึ่ง หรอก ซื้อเป็นคู่มันถูกกว่า แต่ใช้คำว่า หนึ่งแถมหนึ่ง เนี่ย มันแลดูอะไรคะ กระชากใจ กระชากความสนใจมากกว่า และเขาก็สร้างเป็น เอส เค ยู ใหม่ เห็นไหมคะพวกเรา มันเป็นคนละ เอส เค คนละไอเทม ดูดีนะคะ อันนี้ขายปลีกก็ไอเทมหนึ่ง นะสีพาสเทล ก็อีก item หนึ่ง จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งก็สร้างเป็นสินค้าใหม่ออกมาและจับคู่แล้วลดราคา ออกลูกออกหลานของตัวสินค้า พัฒนาไม่หยุดยั้ง ปัจจุบันเป็นยังไงคะ ถ้าพูดเรื่องถังไม้ม็อบ มีครบวงจร ตอนแรกเริ่มจากสีชมพูก่อนใช่ไหม ขายราคาปลีกประมาณสองร้อยกว่าบาท เขาเข้าใจลูกค้ากลุ่มนี้ดีเหลือเกิน เขาเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ไปต่อนะ มีสองอย่าง downsell กับ upsell downsell คือ ฉันอยากได้กลุ่มตลาดที่อาจจะกำลังซื้อไม่ถึงก็ได้ คนที่อยากได้ของถูกลงอ่ะ งั้นเราขายแต่ไม้ม็อบอย่างเดียวด้วยก็ได้นะ ขายอันละแปดสิบเก้าบาท ไม้ถูพื้นอย่างเดียว สำหรับใครที่ไม่ต้อง spin บิดเอง หรือบางทีก็ซื้อไปใช้เพิ่มกับ spin mop ที่ซื้อร้านเขาไปแล้ว บิดเองได้ แปดสิบเก้าบาท downsell และมีอีก อ้าว แล้วมีคนที่มีความไฮโซมากขึ้นกว่าถังพลาสติกไหม มี เอาถังสแตนเลสไหมล่ะ พันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท ดักจับคนที่อะไรคะ มีกำลังซื้อ โอ้ จะเชี่ยวชาญด้านไม้ม็อบไง นึกถึงไม้ม็อบ นึกถึงเขาเลยนะคะ มีทั้งถูก มีทั้งกลาง มีทั้งแพง เอาหมดค่ะ นี่ค่ะ ยกตัวอย่างให้พวกเราดูวันนี้เข้าไปดูร้านค้าเขานะคะ นะคะ ตัวอย่างของการที่เขาแตกสินค้าออกมา ในสินค้าลายเดิม ขายไม้ม็อบ ขอทำลึกขึ้นได้ไหม ลึกลง ขอโทษที ลึก ลึกลงมา แนวลึก ไม้ม็อบ ไม้ม็อบเดี่ยว ไม้ม็อบถูพื้น ถูพื้นสีแป๋นแป๋น ถูพื้นสีพาสเทล ถูพื้นสแตนเลส แม้กระทั่งการสร้างโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งใหญ่แถมเล็ก ถังม็อบ แถมผ้าถูพื้น นี่ค่ะ ออกลูกออกหลานพัฒนา Product ต่อเนื่อง นี่เขาเรียกการแตกลาย ลึกลงมา อีกแบบหนึ่ง การแตกลายในแนวกว้าง ดูที่กลุ่มลูกค้า ลูกค้าคือคนรักบ้านใช่ไหม Home and Living นะคะ คนรักบ้าน เพราะฉะนั้นไม้ม็อบ แล้วมีอะไรอีกนะคะ เก้าอี้ที่ใช้ในบ้านได้ไหมนะคะ โต๊ะสนามได้ไหม อุปกรณ์จัดเก็บในบ้านได้ไหม เห็นไหม นี่คือการเจาะที่กลุ่มลูกค้า ลูกค้าก็คือคนรักบ้าน คนที่ชอบอยู่บ้าน Home Hug รักบ้านน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หาสินค้าที่มันมีเทรนด์ใหม่ๆ กระแสใหม่ๆที่ใช้ในบ้าน พอช่วงโควิดที่ผ่านมา เขาก็เปิดตัว work from home ที่เป็น เอ่อ เก้าอี้ต่างๆ อุปกรณ์ออฟฟิศที่ใช้ในบ้านได้ work from home ล่าสุดเขาก็เปิดตัว ไม่อ่านไม่ออก ergonomate อะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ ที่เอาไว้รับรองรับสรีระอะ ไม่ปวดคอ ไม่ปวดหลัง ไม่ปวดไหล่ อะไรก็ได้ที่อยู่ในพฤติกรรมลูกค้าที่ปรับเปลี่ยนไป เขาหาสินค้าจับกระแสที่มองว่าใช่ที่ตรงกับ target group เขามาขายในร้านค้าเขา เนี่ยคือการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งอย่างต่อเนื่อง เลยบอกพวกเราว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะขายดีระยะระยะยาวแล้วก็อย่าลืมภาพนี้นะคะ พัฒนาตัว Product ของเราเนี่ยต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มียอดขายได้อย่างแบบเขาเรียกเติบโตอย่างมั่นคงบน Lazada นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันนี้เนี่ยเนื้อหาของการวิเคราะห์ธุรกิจนะคะหมายไล่เรียงมาจนครบนะคะทุกเนื้อหาและบอกแล้วว่าอันเนี้ยคือความลับของคนที่เขาขายดีค่ะนะคะทุกคนที่ขายดีอ่ะจะเติบโตจากระดับของระดับกลางไปสู่ระดับสูง ทุกคนต้องใช้งานเมนูนี้ให้เป็นนะคะ บอกพวกเราเลยนะคะ วันนี้พวกเรามาถูกทางนะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาสุดท้ายในหลักสูตรทั้งหมดนะคะ ซึ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่เราทำนะ หลายๆท่านที่อยู่ในนี้เนี่ย เราอยู่ในระดับสี่ ระดับห้า เราจะไประดับหก ระดับเจ็ด เราต้องใช้ความรู้ในวันนี้นะ ทุกอย่างอยู่ที่การลงมือทำ อยากให้พวกเราปีนระดับไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำตามสเต็ปที่ไหมสอนที่วางหลักสูตรเอาไว้แล้ว ค่อนข้างมั่นใจค่ะ ว่านะ ถ้าเกิดว่าเราทำตามหลักสูตรอย่างตั้งใจจริงเนี่ย เราประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ